สวัสดีทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีชาวสาทรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็มากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงบนถนนนางลิ้นจี่นะคะกราบสวัสดีนะคะกราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลจนนำมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ธิษะณา ชุณหะวัณนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงเลยนะคะที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลในเขตสาทรนะคะทั้ง 41,148 คะแนนเสียงนะคะกราบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพรรคก้าวไกลเราพร้อมทำงานทันทีนะคะพร้อมทำงานทันทีท่านสามารถติดต่อหากมีเรื่องร้องเรียนผ่าน Facebook Page ของธิษะณา ชุณหะวัณนะคะกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะเสียงจากพรรคก้าวไกลนะคะมาขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลนะคะเสียงจากเบอร์ 13 ในวันที่ 14 พฤษภาที่ผ่านมานะคะพรรคก้าวไกลได้คว้าชัยชนะนะคะปักธงประชาธิปไตยในเขตสาทรขอบพระคุณคุณพี่ที่อยู่ตรงไฟแดงตรงนั้นนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงเลยที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลเราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะสามารถร้องเรียนปัญหามาผ่าน Facebook Page ของดิฉันได้เลยนะคะธิษะณา ชุณหะวัณยินดีที่จะรับฟังปัญหาของทุกท่านและประสานงานช่วยเหลือต่อไปหากไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรกราบสวัสดีทุกท่านนะคะขณะนี้เราก็กำลังจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่ต้องไปลุ้นกันอีกว่าสวจะโหวตผ่านให้กับรัฐบาลที่ได้เสียงข้างมากมาหรือไม่กราบสวัสดีค่ะคุณพี่ขอบพระคุณที่จำกันได้นะคะกราบสวัสดีค่ะธิษะณา ชุณหะวัณนะคะกราบสวัสดีทุกท่านเลยมาขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงจากเขตสาทรนะคะที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลให้กับธิษะณา ชุณหะวัณให้ความไว้วางใจนะคะดิฉันจะทำงานอย่างเต็มที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นมือเป็นเท้าเป็นปากเป็นเสียงนะคะถ้าท่านใดที่มีเรื่องร้องเรียนนะคะให้ประสานงานช่วยเหลือถ้าไม่ได้อยู่ในอำนาจและหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรท่านสามารถติดต่อมาผ่าน Facebook Page ของธิษะณา ชุณหะวัณดิฉันจะทำการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้นะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
การเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เสียงจากพรรคก้าวไกลเบอร์ 13 นะคะ ท่านใดนะคะที่ เห็นไปเลือกตั้งมาแล้วก็เลือกพรรคก้าวไกลนะคะดิฉันกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงเลยนะคะแต่ถึงท่านจะไปเลือกหรือไม่ได้เลือกดิฉันดิฉันก็ยินดีที่จะรับใช้ทุกท่านนะคะด้วยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะคุณอาวิเชียรสวัสดีค่ะ
ว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาด
ธิษะณา ชุณหะวัณนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะ ทุกๆคะแนนเสียงทุกๆหัวคะแนนธรรมชาติด้วยนะคะที่ช่วยเชียร์นะคะ
คือนาทีหัวใจ เชิญทุกคนออกมา
ไม่รู้ว่าถ่ายอะไร
เดินทางก้าวไกล
สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณนะคะพรรคก้าวไกลมากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลขอบพระคุณค่ะเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะซ้ายเลยค่ะ เลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว สวัสดีค่ะคุณอา พี่แต๋วอยู่ไหมเอ่ยธิษะณา ชุณหะวัณนะว่าที่สสแล้วนะคราวนี้สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับธิษะณา ชุณหะวัณนะคะว่าที่สสเขตสาทรปทุมวันและราชเทวีนะคะกราบขอบพระคุณนะคะบ้านเอื้ออาทรสวนพลูพัฒนานะคะทุกท่านนะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะคุณอาขอบพระคุณมากๆเลยค่ะยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะคะยินดีรับเรื่องร้องเรียนผ่าน Facebook Page ทันทีนะคะธิษะณา ชุณหะวัณหรือติดต่อเบอร์ 089-816-8677 นะคะหากมีเรื่องร้องเรียนถ้าไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของสสนะคะก็จะต้องประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีนะคะกราบสวัสดีค่ะคุณอาธิษะณา ชุณหะวัณนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะนี่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้มากราบขอบพระคุณนะคะทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจและทุกๆกำลังใจที่ผ่านมานะคะที่มอบให้กันระหว่างการลงพื้นที่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะธิษะณา ชุณหะวัณนะคะตอนนี้ก็เงียบนะคะน่าจะยังไม่กลับบ้านกันนะตอนนี้ตอนกลางวัน สวัสดีค่ะ นี่นะคะเรามีป้ายหัวหน้าพรรคของเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มองในกล้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะหัวคะแนนธรรมชาตินะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทาย
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ยินดีรับใช้นะคะพี่มีเรื่องอะไรติดต่อมาทาง Facebook Page ได้เลยหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ค่ะ ยินดีรับใช้ค่ะพี่
คนออกมา
สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ
ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า
ห่างห่างห่าง
นี้เองเส้นทางของการ
อะไรนะคะ มีแต่แบบเคยให้ไปแล้วอะค่ะ
ให้ความทุกคน
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยวแขนกันถ้า
สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะคุณแม่ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคะแนนเสียง ทุกๆกำลังใจที่ผ่านมาด้วย
Progress 81%.
ขอบพระคุณค่ะ
Duration, 30 minutes.
ไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ร้อนไม่ร้อนชินแล้วค่ะ
Distance, 5.94 kilometer. Pace, 5 minutes 03 seconds per kilometer.
อ๋อตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะคะเลยยังไม่ค่อยมีใครอยู่บ้านเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะทำงานข้างนอกช่วงกลางวันนะคะ ก็อาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ในแฟลตบ้างนะคะ แต่ก็จะอยู่ข้างบนไม่ได้ลงมาข้างล่างเพราะช่วงนี้ตอนนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงบ้านมั่นคงนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนติดกันตรงไปเลยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะพี่ป้าน้าอาในชุมชนบ้านมั่นคงสวนพลูนะคะ ธิษะณา ชุณหะวัณนะคะ วันนี้มากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียง ทุกๆความไว้วางใจจากชุมชนบ้านมั่นคงสวนพลูเลยนะคะกราบสวัสดีนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลนะคะ เราได้รับชัยชนะมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วดิฉันพร้อมที่จะรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องนำไปแก้ไขในรัฐสภาผลักดันนโยบายที่เคยสัญญาไว้กับพี่น้องอย่างเต็มที่นะคะ ยินดีเป็นมือเป็นเท้า เป็นปากเป็นเสียงให้พ่อแม่พี่น้องอย่างที่เคยพูดเอาไว้กราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคำสนับสนุนและกำลังใจนะคะที่ผ่านมาในการลงพื้นที่สวัสดีค่ะคุณพี่ ร้อนไหม ร้อนเหมือนกันนะพี่ช่วงนี้เนาะหน้าร้อน สวัสดีค่ะ ไม่มีใครเลยนะคะสถาบันคึกฤทธิ์ เราก็จะอยู่ตรงชุมชนสมาคมหน้าธรรมศาสตร์นะคะกล่าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพรรคก้าวไกลนะคะขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะจะรอเลยทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจนะคะให้ไปได้เลยนะพี่ ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยินดีรับใช้นะคะสามารถติดต่อผ่าน Facebook Page หากมีเรื่องร้องเรียนได้เลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงนะจากพรรคก้าวไกลนะคะ
ออกมา
ขอบพระคุณค่ะ
ผู้คนและการเดินทาง
สวัสดีค่ะพรรคก้าวไกลนะคะมากราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงเลยนะคะสวัสดีค่ะก้าวไกลนะคะก้าวไกลนะคะขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงเลยนะคะธิษะณา ชุณหะวัณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของราชการนะคะเป็นบ้านพักของกองทัพเรือนะคะครั้งที่แล้วเขาก็เลือกเราสวัสดีค่ะพรรคก้าวไกลค่ะขอบพระคุณค่ะ ยินดีรับใช้นะคะพี่ถ้ามีเรื่องร้องเรียนติดต่อผ่าน Facebook Page ได้เลยนะคะธิษะณา ชุณหะวัณนะคะ
ยืนอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่
ถ่ายแล้ว
ข้างหน้า ไม่
ตอนนี้ก็
ว่ามันไกลเท่า
แดดเปรี้ยงมากนะคะแต่ว่าเราก็ยังต้องแห่ต่อไปในบ้านรั้วนะคะเดี๋ยวจะไปที่อาคารสงเคราะห์สวัสดีค่ะกับสวัสดีค่ะ
เกี่ยวแขนกันถ้าใคร
ฟีฟ่าอาคารถนนอาคารสงเคราะห์นะคะที่ว่า15หาใน Google Map เลย สวัสดีค่ะพรรคก้าวไกลขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีทุกท่านนะคะชาวสาทรทุกท่านเลยขอบพระคุณค่ะคุณอาสุดยอดสาทรสุดยอด ขอบคุณมากเลยสุดยอดสุดยอดสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆหัวคะแนนธรรมชาตินะไม่ว่าท่านจะทำการแชร์โพสต์ของเราหรือว่าท่านจะเอาคอนเทนต์ของเราถ่ายรูปเราไปลงโพสต์นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับการเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลเราจะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีชาวเน็ตติเซนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
คนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทาง เปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลในวันที่ 14 พฤษภาที่ผ่านมาเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกับทุกท่านเราพร้อมที่จะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตาม 14 ล้านเสียงที่ได้รับเลือกมาจากพี่น้องทั่วประเทศไทยนะคะค่ะแต่ว่าตอนนี้เราต้องผ่านด่านสวใช่ไหมคะคุณพี่ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะคะว่าเขาจะทำตามครรลองของประชาธิปไตยจะเดินดีๆหรือจะไม่เดินแบบปกตินะคะเราก็ต้องดูกันนะคะอันนี้ก็ฝากถึงทุกๆท่านด้วยนะคะให้ช่วยกันจับตามองนะคะเราเหลืออีกแค่ด่านสุดท้ายคือการได้รับเสียงโหวตของสมาชิกวุฒิสภาขอให้ท่านใช้วิจารณญาณนะคะว่าท่านควรจะสวนกับมติของประชาชน
You have completed.
ล้านคนทั่วประเทศที่โหวตเลือกพรรคฝ่ายค้านเข้าไปหรือว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปเป็นรัฐบาลคราวนี้หรือไม่นะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะเสียงจากพรรคก้าวไกลนะคะธิษะณา ชุณหะวัณวันนี้มาขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลในวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาพวกเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับท่านพวกเรามีกฎหมายทั้ง 45 ฉบับที่จะยื่นเข้าไปในสภาทันทีหลังสภาเปิดและได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะและนอกจากนั้นเรายังพร้อมที่จะทำนโยบายที่เราสัญญาไว้กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิแรงงานและไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจค่ะกราบสวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งที่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงที่ท่านมอบความไว้วางใจให้กับพรรคก้าวไกลได้ไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะกราบสวัสดีค่ะทุกท่าน
เดินทาง คนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะเสียงจากพรรคก้าวไกลมากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะของพี่น้องทั้งประเทศเลยที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลไม่ว่าท่านจะมาจากจังหวัดไหน เขตไหนนะคะพร้อมใจกันเลือกทั้ง 14 ล้านเสียงทั่วประเทศกราบขอบพระคุณทุกๆความไว้วางใจพวกเราพร้อมทำงานทันทีพร้อมเปลี่ยนแปลงให้กับพ่อแม่พี่น้องพร้อมทำตามสัญญาที่มอบไว้กับพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนี่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลเบอร์ 13 พรรคก้าวไกลค่ะตรงไปเลยค่ะพี่เดี๋ยวตรงไปสุดแล้วก็วนไปอีกฝั่งนึงค่ะ
ผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า
สาทร 11เรายังไม่ได้เข้าใช่ไหม
ยัง
เอาไงเดี๋ยวเราไป
ทางนี้
ป้ายังไม่ได้ส่ง
เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
พี่ป้าไปตรงนราธิวาส15เราไม่รู้ทางแล้ว
ไม่รู้
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เพื่อความหวังรออยู่ข้างหน้าไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทาย
สวัสดีทุกท่านนะคะเสียงจากพรรคก้าวไกลมากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกคะแนนเสียงทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
เส้นทางนี้ เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีทุกท่านนะคะเสียงจาก
Progress 100.
นะคะมากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะทุกๆความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลนะคะในวัน 24 พฤษภาที่ผ่านมานะคะพวกเราได้รับเสียงมาอย่างท่วมท้นได้รับชัยชนะในเขตสาทรนะคะปทุมวันและราชเทวีกราบขอบพระคุณทุกๆความไว้วางใจเลยนะคะดิฉันจะทำงานให้เต็มที่ให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีกับที่พี่น้องให้ความไว้วางใจนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะ
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เพื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า ไม่คิด
เดี๋ยวเรามากลับมา ไลฟ์ใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยว save แบตเตอรี่ไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก้าวไกลขอบพระคุณนะคะ